สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ ไอ ที มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน หลังจากที่รัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียน เพื่อรับเงินดิจิตอลคนละ หนึ่งหมื่น บาท หลายท่านนะครับก็คงจะประสบปัญหากันต่างๆ นานาไม่มากก็น้อยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนสถานะนะครับหลังจากลงทะเบียน เพราะว่าหลายคนเลยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่แค่สถานะ หนึ่ง หรือ สอง เท่านั้น ซึ่งจริงๆนะครับผมการลงทะเบียนมันจะมีทั้งหมด ห้า สถานะด้วยกันนะครับ และวันนี้นะครับผมก็เลยได้รวบรวมข้อมูลนะครับคอมเมนต์ต่างๆ มาเพื่อนะครับผมทำให้ทุกท่านได้รับชมกันว่าการเปลี่ยนสถานะจาก สอง เป็น สาม เนี่ยมันมีวิธีทำนะครับแบบง่ายๆนะครับผมทำแล้วนะครับเปลี่ยนทันทีไม่ต้องรอนานนะครับสองวิธีนะครับย้ำนะครับว่ามี สอง วิธีนะครับก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมขอ อธิบายในเรื่องของสถานะการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทกันก่อนนะครับเพราะหลายคนก็ ยังไม่ทราบข้อมูลเลยนะครับว่าที่บอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมสถานะที่หนึ่งนะครับคือสถานะที่ท่านได้ลงทะเบียนนะครับก็คือรับข้อมูลการลงทะเบียนนะครับสถานะที่สองนะครับผมคือสถานะตรวจสอบยืนยันตัวตนครับถ้าใครที่นะครับผมลงทะเบียนไปแล้วนะครับและตรวจสอบยืนยันตัวตนยังขึ้นสถานะที่สองค้างอยู่ย้ำนะครับว่าค้างอยู่นะครับผมท่านสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับสถานะของท่านจะเปลี่ยนเป็นสถานะที่สามทันทีโดยอัตโนมัติ ต่อไปครับสถานะที่สามสถานะที่สามคือสถานะที่บุคคลนะครับผมที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสถานะที่สามหลังจากลงทะเบียนทันทีเพราะว่าท่านได้ยืนยันตัวตนสำเร็จและสมบูรณ์ไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นผ่านหลากหลายช่องทางนะครับผมและต่อไปนะครับสถานะที่สี่นะครับเป็นสถานะที่รัฐได้ตรวจสอบว่าท่านลงทะเบียนแล้วแต่ข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องนะครับหรือไม่ผ่านเกณฑ์จะต้องกดยืนยันเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือยื่นอุทธรณ์นะครับถ้าใครที่ค้างอยู่สถานะที่สี่มันจะมีเมนูนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือยื่นอุทธรณ์ครับและสถานะที่ห้านะครับสถานะสุดท้ายก็คือท่านผ่านเกณฑ์ได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทรอใช้เงินครับและนี่ก็คือห้าสถานะนะครับที่ท่านจะต้องรู้ก่อนลงทะเบียนในส่วนของคนที่นะครับผมอตอนนี้ ไม่ว่าจะสมัครแอปทางรัฐแล้ว หรือยังไม่ได้สมัครแอปทางรัฐเลยนะครับ แต่ย้ำก่อนนะครับว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นวิธีที่นะครับผม อ่าเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ย้ำนะครับว่าวิธีที่หนึ่งคือวิธีที่นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียน มันมีวิธียืนยันตัวตนนะครับ ให้ขึ้นสถานะที่สามเลยครับ พอลงทะเบียนแล้วนะครับ มันจะขึ้นสถานะที่สามเลยนะครับ ผมไม่ต้องรอนาน เพราะหลายคนตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้วยังค้างอยู่สถานะที่สอง ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยู่สถานะที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะมีอ่าคลิปนะครับผมก็คือต่อจากนี้แหละเดี๋ยวผมจะพูดอธิบายต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับสำหรับกลุ่มที่ สถานะที่สองค้างอยู่ณขณะนี้นะครับ สำหรับกลุ่มที่ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะครับ ตอนนี้ถือว่าท่านนะครับได้เปรียบกว่าคนอื่นมากเลยนะครับ เพราะว่าผมได้รวบรวมมาให้แล้วทีเดียวเลยครับทำเสร็จปุ๊บขึ้นสถานะที่สามเลยทันทีนะครับ วิธีที่หนึ่งเลยนะครับ วิธีแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นคนที่นะครับสมัครแอปทางรัฐแล้วหรือยังไม่สมัครก็ตามแต่นะครับ ให้ท่านนะครับเดินทางไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะครับ พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับ และก็โทรศัพท์มือถือนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเข้าไปที่เคาน์เตอร์นะครับ ผมหน้า คิดตังของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผมท่านเห็นเครื่องอ่าสีดำๆไหมครับ ซ้ายมือด้านล่างเนี่ยนะครับผม เครื่องนี้นะครับเห็นไหมครับผม หลังจากนั้นนะครับ บอกอ่าทางพนักงานนะครับว่าจะมายืนยันนะครับผมจะมายืนยันนะครับ รับสิทธิ์ หรือลงทะเบียนนะครับผมดิจิตอลนะครับผมทางรัฐพนักงานจะรู้ทันทีครับ ให้ท่านนะครับกดเข้าไปนะครับผมที่ เมนูนะครับบนเครื่องของท่านนะครับ เห็นไหมครับผม อันนี้คือคนที่ได้ทำการสมัครแอปทางรัฐไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ แต่ยังไม่ได้กดสมัครแอปทางรัฐนะมันมันมีสองประเด็นนะครับ สมัครแอปทางรัฐนะครับ กับ ลงทะเบียนรับเงินนะครับ มันคนละประเด็นนะครับยังงงนะครับ อันนี้คือกรณีที่คนได้สมัคร แอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็ให้กดคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการได้เลยนะครับ ส่วนคนที่นะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำตามผมได้อีก ในต่อไปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับ อันนี้สำหรับคนที่มี แอปทางรัฐแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสมัครแล้วนะครับ มีรหัสเข้าแอปได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันยังขึ้นว่าให้ยืนยันตัวตนพอท่านเข้าไปแล้วเนี่ย จะลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท มันจะขึ้นยืนยันตัวตน ก็กดลงไปที่ช่องทางยืนยันตัวตนนะครับพอกดช่องทางยืนยันตัวตนแล้วนะครับ มันจะขึ้นให้ยืนยันตัวตนผ่านหลากหลายช่องทางเลยครับหนึ่งในนั้นก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ตามที่ผมบอกก็กดไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีนะครับผมหมายเลขบัตรประชาชนขึ้นมาพร้อมกับเบอร์มือถือ ถ้าอะไรไม่ตรงก็แก้ไขให้ตรงซะนะครับผม เพราะแล้วก็ให้กดคำว่าสร้าง คิว อาร์ Code ครับหลังจากกดสร้าง คิว อาร์ Code แล้วนะครับผมอ่ามันก็จะมี คิว อาร์ Code แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ยื่นกับทางพนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยครับ หลังจากที่ เอา คิว อาร์ Code ให้กับทางพนักงานเซเว่นแล้วนะครับ เขาก็อาจจะให้ท่านนะครับผม กรอกรายละเอียดข้อมูลต่างๆลงไปทำตามพนักงานแจ้งได้เลย พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่ายืนยันตัวตนแอปทางรัฐนะครับผมแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับผมมันจะเป็นสลิปที่ออกมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมท่านทำที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ หลังจากที่ได้สลิปแล้วนะครับ ทาง แอปทางรัฐนะครับผมไปดูข้อความที่เขียนว่า ดี จี เอ นะครับเขาจะส่งนะครับยืนยันข้อมูลที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สำเร็จแล้วกรุณาดำเนินการต่อ มันจะส่งข้อความแบบนี้ไปที่เบอร์มือถือของท่านนะครับผมที่ท่านได้กด ใส่ลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับให้ท่านกดไปที่ข้อความบนมือถือได้เลยนะครับย้ำว่ากดที่ข้อความบนมือถือครับ พอกดที่ข้อความบนมือถือแล้วเนี่ยมันจะให้เรานะครับสแกนหน้าเราก็กดคำว่าเริ่มยืนยันตัวตนครับ พอกดเริ่มยืนยันตัวตนแล้วนะครับผมมันก็จะมีกรอบกลมๆขึ้นมานะครับให้ทำการสแกนหน้านะครับพยักหน้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่ตามที่แอปเขากำหนดหรือบอกมาบนหน้าจอนะครับ พอทำเสร็จนะครับมันก็สามารถนะครับเข้าแอปได้แล้วเห็นไหมครับผมอันนี้คือการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับคนที่เคยสมัครแอปทางรัฐไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าใครที่ ไปกดลงทะเบียนก่อนเนี่ยมันจะนะครับยังไม่สามารถนะครับผมเปลี่ยนสถานะจากสองเป็นสามได้แต่ถ้าทำแบบผมเนี่ยไปยืนยันตัวตนก่อนที่เซเว่นก็พอท่านทำเสร็จเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสองเป็นสามหรือลงแล้วก็เป็นสามทันทีนะครับและ <coughs> ขออภัยนะครับพอดีอ่า สำลักนิดหน่อยนะครับผมพอท่านนะครับทำที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาดูที่มือถือนะครับผมอ่าสแกนหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมก็มาดูที่มือถืออีกทีหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้กดคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยครับพอกดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเขาก็จะเขียนว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับกดอนุญาตครับพอกดอนุญาตนะครับก็จะมีถัดไปเรื่อยๆนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับให้เราเลื่อนลงมาให้สุดแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขกดถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอครบแล้วเขาจะเขียนว่ารับข้อมูลการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยและหลังจากนั้นนะครับให้ท่านนะครับกดมาหน้าแรกกดคำว่าตรวจสอบผลการรับสิทธิ์นะครับ ระบบก็จะนะครับผมแสดงผลการยืนยันตัวตนของท่านเห็นไหมครับผมถ้าใครที่ค้างอยู่ที่สองนะคือยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะแต่ถ้าใครนะครับที่ขึ้นสามแล้วแสดงว่ายืนยันตัวตนนะครับรอยี่สิบสองกันยาประกาศผลนะครับว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับอันนี้ก็คือวิธียืนยันตัวตนนะครับสำหรับกลุ่มที่ ยังไม่เคยกดรับสิทธิ์ดิจิตอลเลยนะครับเอาครับสำหรับคนที่นะครับผมกดรับสิทธิ์ยืนยันดิจิตอลไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มที่สมัครแอปทางรัฐแล้วและกดรับสิทธิ์แล้วหรือคนที่ ไม่ได้สมัครแอปทางรัฐแต่ก็กดรับสิทธิ์ไปแล้วและตอนนี้สถานะค้างอยู่ที่หมายเลขสองนะครับผมมันก็จะมีวิธีนะครับผมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับเข้าไปยืนยันตัวตนได้แต่ตอนนี้นะครับผมวิธีที่ยืนยันตัวตนเนี่ยเราไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้อันแรกเนี่ยคือ ไปเซเว่นแต่อันเนี้ยอยู่บ้านนะครับนอนนั่งนะครับหกกระเมนตีลังกาได้เลยครับทำไม่เป็นก็ให้คนอื่นทำได้ด้วยนะครับผมก็คืออ่าให้เข้าเว็บ Google เลยนะครับพิมพ์คำว่า Digital ไอ ดี ครับผมพอเข้าเว็บ Digital ไอ ดี แล้วนะครับมันจะเป็นแถวบนแถวแรกเลยนะครับที่เขียนว่าลงทะเบียน Digital ไอ ดี ครับ พอลงทะเบียน Digital ไอ ดี แล้วมันจะขึ้นนะครับผมให้เรากดยอมรับเงื่อนไขนะครับ ต่างๆแล้วก็กดยินยอมครับพอกดยินยอมแล้วนะครับมันจะให้เราใส่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วก็กดเลือกรูปแบบพิสูจน์ตัวตนนะครับผมเลือกรหัส บัตรประจำตัวประชาชนนะครับกดยืนยันครับพอกดยืนยันแล้วนะครับผมมันจะมีข้อความนะครับพิสูจน์ตัวตนสังเกตดูทางด้านซ้ายมือของท่านก่อนนะครับหน้าจอนี้มันจะแบ่งออกเป็นสอง สองอย่างนะครับซ้ายมือนะครับจะเขียนว่าพิสูจน์ตัวตนนะครับก็จะให้ท่านนะครับสังเกตดูใส่เลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรหัสหลังบัตรนะครับใส่ให้ครบเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันครับ มาดูรูปต่อไปครับทางขวามือหลังจากที่เรากดยืนยันแล้วนะครับเขาจะเขียนว่ากรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียนอันนี้คือให้เราตรวจสอบ ข้อมูลต่างๆที่เราได้พิมพ์ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลนะครับเลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับจะมีคำว่าบัญชีผู้ใช้งานเห็นไหมครับบัญชีผู้ใช้งานนะครับเลื่อนลงมาก่อนจะสุด มันจะมีคำว่าบัญชีผู้ใช้งานตรงนี้นะครับให้ท่านตั้งนะครับผมโดยการใส่นะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของท่านลงไปตรงช่องคำว่าบัญชีผู้ใช้งานนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีอีกสองช่องนะครับรหัสผ่านก็ให้ตั้งนะครับผมรหัสผ่านแปดตัวนะครับภาษาอังกฤษ รวมทั้งตัวเลขนะครับให้มันครบแปดตัวนะครับผมแล้วหลังจากนั้นช่องสุดท้ายกดยืนยันรหัสผ่านใส่ให้เหมือนกันสองช่องเลยนะครับผมพอกดใส่เหมือนกันแล้วนะครับกดยืนยันถ้าใส่ไม่เหมือนกันนะครับระบบจะไม่ให้ท่านทำอะไรต่อไปแต่ถ้าใส่เหมือนกันนะครับ ครบทุกขั้นตอนนะครับมันก็จะให้ท่านนะครับผ่านไปอีกหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าคือให้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมที่ท่านใช้งานได้อยู่จริงๆณขณะนี้นะครับเพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับผมรับรหัส โอ ที พี นะครับพอได้อ่าหลังจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าขอรหัส โอ ที พี ใหม่มันจะส่งรหัสมาที่เบอร์ของท่านก็นำมากรอกนะครับตรงคำว่ารหัส โอ ที พี ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับหลังจากนั้นกดยืนยันได้เลยครับพอกดยืนยันแล้วนะครับผมมันจะขึ้นว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวระบบได้ส่งรหัส โอ ที พี ไปยังเบอร์มือถือของท่านเรียบร้อยแล้วแสดงว่าท่านนะครับผมได้สมัคร ยืนยันตัวตนนะครับย้ำว่ายืนยันตัวตนนะครับผ่าน Digital ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนั้นก็ให้นำนะครับรหัส รหัสตรงนี้ครับผมที่ผมบอกว่า บัญชีผู้ใช้นะครับผมใส่หมายเลขบัตร กับรหัสผ่านที่ตั้งแปดตัวเนี่ย ให้เอาไปใส่นะครับผมในแอปทางรัฐได้เลยตรงคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับสังเกตดูนะครับขวามือบนจะมีคำว่าเข้าสู่ระบบหลังจากนั้นก็กดไปครับอย่าเพิ่งกดนะครับผมรับสิทธิ์หรือลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับกดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ กดนะครับเข้าไปนะครับใส่หมายเลขบัตรประชาชนตามที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ที่ให้เราตั้งสองช่องช่องบนเป็นหมายเลขบัตรนะครับต่อไปก็เป็นรหัสผ่านแปดตัวภาษาอังกฤษกับตัวเลขแปดตัวหลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นให้เรากดยืนยันลงทะเบียนนะครับเราก็กดยืนยันลงทะเบียนไปครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็กลับมากดตรวจสอบสถานะซึ่งหลังจากที่กดตรวจสอบสถานะมันจะขึ้นเป็นสถานะหมายเลขสามคือยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมคงจะ ทำกันไม่ยากนะครับผมสำหรับคนที่ ทำไม่เป็นนะครับก็ให้บุตรหลานญาติพี่น้องนะครับผมรับชมคลิปแล้วก็ ให้เขาทำให้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางคนผมก็ใจนะครับว่าทำไม่เป็นสรุปนะครับมันจะมีอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือคนที่ เคยสมัครแอปทางรัฐแล้วนะครับผม เคยสมัครแอปทางรัฐแล้วนะครับก็ ให้นะครับผมไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก่อนนะครับกลับมานะครับแล้วค่อยมากดรับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทดิจิตอลนะครับเพราะถ้าเรายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยมันก็จะ อ่ามันมันก็จะเขาเรียกว่า ยังไม่เปลี่ยนสถานะจากสองเป็นสามจะรอนานมากครับซึ่งตอนนี้หลายคนก็เจอปัญหานั้นอยู่นะครับก็คือยังไม่เปลี่ยนสถานะจากสองเป็นสามสักทีแต่ถ้าท่านนะครับผมไปยืนยันตัวตนที่เซเว่นก่อนกดยืนยัน หนึ่งหมื่น บาทก็จะอ่าเปลี่ยนนะครับผมจากสองเป็นสามอัตโนมัติเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของคนที่นะครับผมอ่าได้ทำการนะครับ อ่ากดรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครแอปทางรัฐนะครับผมก็คือยังไม่ได้สมัครสมัครสมาชิกแอปทางรัฐก็กดรับสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยหรือสมัครสมาหรือสมัครรับเงิน หนึ่งหมื่น ไปแล้วเนี่ยก็ให้ทำตามผมนะครับในรูปแบบที่สองผมเรียกว่ารูปแบบหนึ่งกับสองละกันรูปแบบที่หนึ่งคือคนที่สมัครแอปทางรัฐแล้วนะครับผมอ่าแต่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ยืนยันก็ให้ไปยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก่อนนะครับวิธีที่สองก็คืออ่าให้คนที่นะครับผมไม่ว่าจะ สมัครแอปทางรัฐแล้วกดรับสิทธิ์ไปแล้วหรือคนที่ยังไม่ได้สมัครแอปทางรัฐแต่ก็กดรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ขึ้นสถานะที่สองนะครับให้ทำตามขั้นตอนที่สองนะครับก็คือเข้าไปเว็บ Digital ไอ ดี กรอกข้อมูลกรอกรหัสต่างๆนะครับผมอ่าแล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนต่างๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับผมคงจะ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับสำหรับสองวิธีเปลี่ยนสถานะจากสองเป็นสาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ บอกวิธีนะครับว่าสถานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันคืออะไรนะครับวิธียืนยันตัวตนสองขั้นตอนนะครับก็คงจะคิดว่าทำไม่ยากอะไรกันใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ